เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ทำเลดีอากาศดีด้วยพื้นที่กว้างนะครับมีพื้นที่เหลือไว้ทำประโยชน์ได้อีกรอบๆก็เป็นสวนเป็นแปลงเกษตรครับ ร่มรื่นเงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่แออัดไม่วุ่นวาย บนเนื้อที่201ตารางวาตัวบ้านหลังใหญ่ๆครับมีถึง5ห้องนอนเลยนะครับ2ห้องน้ำ2ห้องครัว จอดรถได้5คันในโรงจอดรถครับโรงจอดรถใหญ่กว้างขวาง โรงจอดรถมีทั้งด้านข้างนะครับ และด้านหน้าด้วย ภายในยังสวยสะอาดพร้อมอยู่ครับ ใช้วัสดุอย่างดี สภาพใหม่ๆเลยนะครับไม่เก่าไม่โทรมท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง อยู่ราชบุรีครับหลังนี้ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย มีระเบียงด้านหน้าครับปูกระเบื้องแกรนิโต้อย่างดีครับ บรรยากาศดีสวยมากเหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจรอบๆก็เป็นแปลงเกษตรน้ำไฟสะดวกครับอยู่ในซอยโรงเรียนวันครูจอมบึงจังหวัดราชบุรี ราคาเปิดมาที่2 ล้านบาทนะครับบ้านสวยสภาพดีครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยครับทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ